สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะแม่แม่วันนี้นะคะแม่ควรก็พามาดูน้องโมแฮนะคะ อยู่ ใต้สะพานนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะในทุกๆวันนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ บางวันก็อยู่เทิบนะคะ บางวันก็อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ บางวันก็อยู่ใต้สะพานนะคะ บางวันก็ไปผูกที่สวนตัวเองนะคะ ตอนนี้หญ้ากำลังโดนฝนกำลังจะฟื้นนะคะ เกือบจะไม่มีหญ้าให้น้องโมแฮกินแล้วนะคะ ฝนตกใส่นะคะหญ้าก็เริ่มจะ ถอดยอดนะคะ ตายนะคะ เริ่มจะถอดยอดใหม่แล้วนะคะ ดูโมแฮของเรานะคะ แม่แม่ มาดูโมแฮนะคะ ขี้เล่นขี้อ้อนนะคะ สาวน้อยของเรานะคะ สาวโมแฮวันนี้นะคะ พ่อควรก็ยังไม่ได้เอาน้องโมแฮไปอาบน้ำนะคะ เพราะพ่อควรก็มีธุระนะคะ พ่อควรมีธุระ ค่ำๆพ่อควรก็ถึงจะเอาไปลงน้ำนะคะ วันนี้พ่อควรยังไม่ว่างนะคะ แม่ควรก็ มา ถ่ายน้องโมแฮนะคะ เพราะว่า แม่ควรติดหลานน้อยนะคะ ช่วงนี้แม่ควรติดหลานน้อยอยู่นะคะ เพราะว่ายุ่งการเลี้ยงหลานอยู่คนเดียวนะคะ เลี้ยงหลานอยู่คนเดียวนะคะ บางวันแม่ควรก็ไม่ว่างนะคะ ฝากแม่ๆนะคะ ติดตามช่องเล็กๆของน้องโมแฮนะคะ ฝากเมตตาช่องเล็กๆของน้องโมแฮนะคะ เรามาดูน้องโมแฮนะคะแม่ควรก็จะลงคลิปให้แม่ๆดูไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละวันนะคะ ถ้าวันไหนแม่ควรว่างนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่ควร มีหลานนะคะ หลานตัวเล็กนะคะ ก็เลยไม่ว่างเท่าไหร่นะคะ แต่พยายามจะให้ว่างที่สุดนะคะ จะปลีกตัวมาถ่ายน้องโมแฮให้แม่ๆได้ดูกันทุกวันนะคะ โมแฮเล่นขี้ดินนะคะ สั่งสับปะรดมาอยู่นะคะ แต่ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงวันที่สิบแปดถึงจะได้นะคะ นานมากเลย สี่วันนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่อ้อยนะคะ เหลือแค่อ้อย วันนี้โมแฮก็จะกินอ้อยไปก่อนนะคะหนึ่งวันนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะได้ไปตัดไม้มาให้น้องได้กินนะคะ ไปตัดไม้มาให้น้องได้กินนะคะ ดูน้องโมแฮของเรานะคะ โมแฮจะอยู่ไม่ค่อยประจำที่นะคะ เพราะว่า ย้ายให้น้องอยู่ ไปเรื่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงฝนนะคะ สถานที่ที่เราปลูกมันก็จะ เละบ้างอะไรมั่งนะคะ ปลูก ที่ บ้านของน้องโมแฮมันก็ฝนสาดนะคะ มันก็จะแฉะนะคะ มันก็จะแฉะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ตรงไหนพอมีที่มี อะไรเราก็เอาน้องไปปลูกเพื่อที่จะได้นอนนะคะ ถ้าเป็นโคลนเป็นอะไรน้องก็ นอนยากนะคะ รอให้แห้งเราก็จะนอน ก็จะย้ายไปอยู่นะคะ ฝนสาดทะลุนะคะ ทะลุได้นะคะ เพราะว่าฝนแรงมันก็จะทะลุนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ เพราะว่าก็เป็นทุกบ้านน้อยบ้านที่ไม่เป็นนะคะ นอกจากบ้านไหนที่เขามี กันสาดออกมานะคะ แม่แม่ก็จะไม่เป็นไรนะคะ ถ้ามีกันสาดออกมานะคะ มันก็จะไม่สาดเข้าไปนะคะ บ้านของโมแฮไม่มีกันสาดนะคะ ก็เลยมันจะทะลุหน่อยนะคะ ทะลุ ถ้าฝนแรงๆลมแรงๆก็จะทะลุเปียกไปหมดนะคะ ดูน้องโมแฮของเรานะคะ โมแฮสาวน้อย สาวน้อยโมแฮนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆนะคะ บรรยากาศยามค่ำๆนะคะ ของสาวน้อยโมแฮของเรานะคะ วันนี้พ่อควรก็ยุ่งนะคะ เพราะว่า วันนี้พ่อควรไปสูบน้ำใส่ข้าวนะคะ แม่ควรก็เลยมาต้องมาไลฟ์ก่อนที่พ่อควรจะเอาช้างโมแฮไปลงน้ำก็คงค่ำๆนะคะ เพราะว่า วันนี้พ่อควรไป สูบน้ำใส่ข้าวนะคะ ยังไม่มานะคะ เดี๋ยวก็คงจะมานะคะ ก็รอพ่อควรอยู่นะคะ ดูน้องโมแฮของเรานะคะ เล่น กินสับปะรดบ้างกิน ต้นกล้วยมั่งกินก้านเท้ามั่งนะคะ ก็แล้วแต่ละวันนะคะ จะมีอาหาร วันนั้นก็ได้กินต้นกล้วยนะคะ เพราะว่าลมแรงนะคะ ต้นกล้วยล้มเยอะนะคะ เราก็ไปตัดเอานะคะ ที่สวนนะคะ สวนของโมแฮที่ปลูกต้นกล้วยก็หมดแล้วนะคะ ตอนนี้ มีแต่ยังกำลังถอดยอดขึ้นใหม่นะคะ เพราะว่าตัดมาให้กินหมดแล้วนะคะแม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะไลฟ์หน้าพบกันใหม่นะคะแม่แม่ฝากแม่แม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆของน้องโมแฮด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ